อีกแล้วหมุนอีกหมุนอีกเลยหมุนอีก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 หมุนหมุนเคลื่อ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 น ไม่หมุนคืนเล่า ถอยโอ้ยดูดิ เกือบจะหมุนเป็นเรื่องกงบนวงกลมเอาหมุนกลับดิดิ เอานั่งกลับไป เอาขับไป เอา เอาเดี๋ยวเลี้ยวหน้าจำได้ไหมเลี้ยวไหน อ้าวเลี้ยวหมุนนะหมุนดีๆนะ เอาหมุนดิลองเลี้ยวไป หมุนไป เออหมุนโอ้ยเก่งวะไอ้เหี้ย คืนด้วยนะเอาหมุนคืนหมุนคืนหมุนกลับหมุนกลับเออหมุนกลับเออเป็นแล้วเว้ยเออเอาแล้วเว้ย โอ้ยเอากลับตรงๆดิเออเอาขับไป เอาตรงๆนะเอาตรงๆจับไว้ตรงๆนะ โอ้ยโคตรเก่งเลยว่ะโอ้โห เอ้ยอย่าต้องชนข้างทางแล้วเอาออกเออขับออกเออ เอ้ยออกถนนแล้วดูถนนมันไกลแล้วเอาหมุนกลับหมุนกลับ เดี๋ยวชนเขาแล้วหมุนกลับมา ขับให้มันตรงๆสิคะ อ่ะขับให้มันตรงๆอ่ะขับมาหมุนดูตั้งๆตรงๆ เดี๋ยวเลี้ยวไหนอีกอะเลี้ยวไหนอีก อ่ะ อ่ะเลี้ยวเลยนะเดี๋ยวเตรียมเลี้ยวนะ เลี้ยวเป็นเปล่า อ่ะเลี้ยว เลี้ยวหมุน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 เราเราหมุนหมุนหมุนอีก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 หมุน หมุนเอาคืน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 ชนแล้วชนชนแล้วหมุนคืนไม่หมุนไม่ ไม่พอแล้วไม่พอแล้วอ่ะเห็นไหม อ้าวหมุนตั้งตั้งพวงมาลัยมันตรงๆอ่ะหมุนตั้งตรงๆอ้าวตรงๆไปตรงๆไป ดูถนนเอาแต่มองพวงมาลัยอยู่นั่นน่ะดูถนน แล้วเดี๋ยวเลี้ยวไหนอีก เดี๋ยวชนแล้วชนแล้วหมุนพวงมาลัยมันตรงดิ โอ้ยชนแล้ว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 โอ้ย ไททานิกเกือบชนแล้วเอาเลี้ยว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 หมุน หมุนหมุนหมุนเลี้ยวดิ เอาหมุนนี่ ขอย ลูกแกล้งละลูกแกล้งละ เอาเอา ตั้งลำเลย โอ้มันตั้งกลางลานเลยเว้ยฮะ มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเอาของลงก่อนดิอ่ะ